ด้วยในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ จึงทำให้ห้วงเดือนนี้มีกิจกรรมต่างๆ อันเนื่องมาจากวันสำคัญดังกล่าวมากมาย อาทิ นายไพศาลอาแว นายกเทศมนตรีเมืองนราธิวาส เป็นผู้กล่าวรายงาน ในพิธีเปิดโครงการ จัดการแข่งขันจักรยานขาไถ ณ ลานอเนกประสงค์ อุทยานการเรียนรู้นราธิวาส โดยมีนายวีรพัฒน์บุญทริศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธี นายบรรเจิดพลาไสย รองนายกเทศมนตรีเมืองนราธิวาส ร่วมเป็นเกียรติในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณพระพลาที่ประทับ ริมเขื่อนท่าพญาสาย หัวหน้าส่วนราชการ พร้อมพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีทางศาสนามหามงคล พิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล พิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ พระชนมพรรษา ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่หนึ่ง และเข้าร่วมพิธีพลีกรรมตักน้ำ ณ บ่อน้ำคลองน้ำแบ่ง ตำบลไพรวัน อำเภอตากใบ และเข้าร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน จังหวัดนราธิวาสเป็นต้นสำหรับกิจกรรมและโครงการอื่นๆ ที่ทางเทศบาลได้ดำเนินการขับเคลื่อน เพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็ยังคงมีมากมายเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็น โครงการอบรมกลุ่มผู้ประกอบการด้านสุขาภิบาลอาหาร สำหรับผู้สัมผัสอาหาร และสถานประกอบการจำหน่ายอาหารในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาส โครงการอบรมเครือข่ายเยาวชน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการรณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ณ ชุมชนชายทะเล การเข้าร่วมกิจกรรมอาสุรสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล การเข้าร่วมประชุมเพื่อพิจารณางบประมาณของเทศบาลนคร เทศบาลเมือง เทศบาลตำบล และเงินอุดหนุนที่จัดสรรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กับคณะอนุกรรมาธิการท้องถิ่น ณ อาคารรัฐสภา โครงการฝึกอบรมพิธีกรจูเนียร์ให้แก่นักเรียนโรงเรียนสังกัดเทศบาล และการเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันชุมทางทุ่งสงเกม ณ โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ก็อาจจะเป็นเพียงกิจกรรมหรือโครงการบางส่วนที่ทางเทศบาลเมืองนราธิวาส ภายใต้การนำของนายไพศาลอาแว นายกเทศมนตรีเมืองนราธิวาส พร้อมคณะผู้บริหารได้ขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ สำหรับเดือนหน้าจะมีกิจกรรมหรือโครงการอะไรอีกนั้น ฝากติดตามด้วยนะคะ